สวัสดีครับผมช่องลุงหลอด FC วันนี้ก็จะพามา ชมหางบั้งไฟครับสามเทพครับ เมืองครับ
อ่ะตอนนี้ทยอยมาเรื่อยๆนะครับพี่น้องอึ้งไข่นะครับสายละหนึ่งพันบาทนะครับท่านมา
สามเทพหางงามครับ
สายมิตรภาพหักแท่งแบ่งปันอ่าบ่ต้องเอาหลายนะครับ
ลำโตดีครับ
เพราะว่าหลายๆค่ายกัน
สามเทพครับ
ในเวทนี้
ลังหมกลังแง่หูอยู่ครับ
บ่ได้ค่าอาหารแลง
ซอยลุ้นซอยเชียร์กันครับ
อามาด้วยท่านนะเพราะว่าทัพหลวงจุดแล้วในยุตินะครับตีการรับได้เท่าไรเอาเท่านั้นนะครับ มามาตอนนี้มาหาหาค่ายแล้วหกค่ายแล้วนะครับสปอนเซอร์ค่ายไหนมีความสนใจอยากร่วมชิงสายอินไทยเชิญ
ซอย
บ่ให้เขาแต่อินซี่ขาว ย่าน
โอน โอนเจน่าว่าเอาสองพันได้เป็นหยังพันหนึ่ง
โอ้ยให้เขาเบิ่งก่อน นางเอ้ย เออเจน้องเอ้ยตัวสอเดเตอร์นั่นคือเพิ่นมีเจ้าของเพิ่นมาลงนะเด้ออ่ะ ตอนนี้มาหกหางแล้วนะครับ
ครับผมสามเทพครับ
มาหกหางแล้วเด้อข่าวเออพี่น้องเจ้าเขาเจ้าเขา
รอลุ้นกันครับ
วันที่ที่ทัพหลวงทะยานออกอีกยุติการรับสมัครนะครับ
ขอบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ